ปราณเสียงของเทพแห่งงานรื่นเริงอุซุยเทนเกนปราณเสียงหรือว่าโอโตโนโคคิวเป็นปราณที่แตกแขนงออกมาจากปราณอัศนีที่โดดเด่นในการระเบิดพลังเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และการออกอาวุธนำมาผสมผสานกับโสตประสาทที่เหนือมนุษย์แล้วก็ทักษะวิชานินจาที่เทนเกนเนี่ยฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กโดยอาวุธประจำตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นนิจิรินที่มีลักษณะเป็นดาบปังตอคู่2เล่มเชื่อมต่อกันด้วยโซ่ที่ทำให้เทนเกนเนี่ยสามารถใช้พลิกแพลงต่อสู้ได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เน้นพลังทำลายออกอาวุธอย่างต่อเนื่องด้วยกระบวนท่าดาบ2มือหรือช่วยเพิ่มระยะของการโจมตีและนอกจากดาบนิจิรินเนี่ยเขายังมีระเบิดขนาดเล็กที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์ระเบิดที่เห็นจากการใช้ปราณเสียงเนี่ยของจริงล้วนๆโดยเนื้อหาหลักเนี่ยจะมีการใช้กระบวนท่าปราณเสียงให้เห็นอยู่3กระบวนท่าเริ่มจากกระบวนท่าที่1กัมปนาทหรือโทโดโรกิที่จะเป็นการยกดาบทั้งสองข้างก่อนจะหวดลงพื้นอย่างสุดแรงจะเกิดพลังทำลายแรงสูงแล้วก็เสียงดังกัมปนาทเหมือนกับระเบิดหรือเผลอๆพี่แกอาจจะใช้คู่กับระเบิดจริงๆก็ได้ต่อมาคือปราณเสียงกระบวนท่าที่4นรกกัมปนาทหรือเคียวซังมุเกนจะเป็นการกวัดแกว่งดาบทั้งสองเล่มอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องซึ่งสามารถใช้โจมตีหรือป้องกันได้ในคราวเดียวและสุดท้ายคือปราณเสียงกระบวนท่าที่5เสียงกรีดกังวานหรือเมเกนโซโซจะเป็นการหมุนควงดาบนิจิรินแต่ละเล่มให้หมุนเหมือนกับใบพัดเพื่อที่จะทำลายหรือตัดทุกอย่างที่มันสัมผัสเรียกได้ว่าแต่ละท่วงท่าเนี่ยก็อลังการแล้วก็ฉูดฉาดสมฐานะของเทนเกนจริงๆจนทำให้ศึกระหว่างเทนเกนกับกิวทาโร่เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในศึกที่ตระการตาที่สุดในซีรีส์นี้เลย